สวัสดีครับ ในเช้าวันใหม่ วันนี้ผมมาแบ่งปันความรู้นะ ก็จะลองถ่ายทอดสด นี่ยังไม่ได้ลุกขึ้นไปกินกาแฟแล้วก็ทำงานบ้านตอนเช้าเลย แต่เห็นว่า เดี๋ยวค่อยลุกขึ้นไป วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่อง เอ่อการสอนและการตีความพระคัมภีร์ผิดของลัทธิต่างๆ จริงๆผมรู้เรื่องนี้มาเป็นสิบปียี่สิบเอ่อสิบกว่าปีตั้งแต่เป็นคริสเตียนใหม่ๆแล้วล่ะ แต่เห็นว่ามันมีกระแสแล้วเริ่มรุนแรงขึ้น ผมไม่ชอบเกาะกระแสนะ แต่ว่ามีวาระโอกาสจะพูดพูด อ่ะ อย่างเช่น มี คนในคริสตจักร หรือว่า ตัวภรรยาผมเนี่ยเคยติเตียนผมว่า ผมเนี่ยหรือเต้เนี่ยคิดอะไรไม่เหมือนใคร ผมก็รู้สึกภูมิใจนะ ที่ผมคิดอะไรไม่เหมือนใคร เพราะอะไรมะ เพราะมีคนคิดเหมือนผมเป็นอีกพันล้าน ร้อยล้านคน ก็เห็นเป็นได้ เช่นในเรื่องการเมืองในเรื่องการศาสนาก็ดีนะครับ มีคนคิดเหมือนผมเยอะแยะมากมาย นี่ทำให้ผมคิดว่า ผม ไม่ใช่เป็นคนที่คิดไม่เหมือนใครอย่างที่คนอื่นกล่าวหา อย่างในเรื่องการเมืองเนี้ย เอ่อไอประโยคเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นในการที่ผมศึกษาประวัติ ของ ชื่อไม้หนึ่งกอกุนที นะ ที่เขาถูกยิงเสียชีวิตไป นะภรรยาเขาบอกว่ารู้สึกจะมีประโยคที่ว่าไม้หนึ่งเนี่ยเป็นคนที่คิดไม่เหมือนใครแต่บางสิ่งบางอย่างไม้หนึ่งคิดเหมือนผม เข้าใจไหมแล้วผมรู้สึกเอ๊ะไม้หนึ่งเป็นใครได้ยินขึ้นมา แล้วเห็นเขาใส่เสื้อซุนจงซังที่ผมรู้สึก ชอบเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมของจีนสมัยใหม่ซึ่งด็อกเตอร์ซุนยัตเซนเป็นผู้นำกระแสหรือในพรรคก๊กมินตั๋งหรือจีนหรือญี่ปุ่น นะครับ อ่ะวันนี้ผมจะมาจริงๆจะมาเน้นเรื่องของคริสตจักร นิกายมอร์มอน พวกมอร์มอนหรือว่า อาคารสถานที่เรียกว่า ศาสนจักร แห่งสิทธิชนยุคสุดท้าย ก่อนผมจะเล่าเนี่ยจริงๆอ่ะผมจะบอกประสบการณ์ที่เจอ กับพี่น้องในคริสตจักรแนวนี้ก่อน ตอนนั้นเนี่ยมีรถเสียอยู่ที่หน้าใกล้ๆบริษัท Better Way มิทิน เอ่อ Better Way มิทิน เขาเรียกอะไรนะซอยมิทินนะอ่ะทุกคนจะรู้จักซอยมิทินร่มเกล้า ผมเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ออกมา พี ซี เอ็กซ์ คันใหญ่ๆของผม แล้วเจอรถเสียอยู่รถเก่าๆ ผมก็ถามเขาเป็นอะไรให้ผมช่วยพ่วงแบตไหม ให้ผมช่วยอะไรไหม เขาบอกเพื่อนเขามาช่วยแล้ว แล้วแต่ว่าขาดสายพ่วงแบต ผมจึงพาเขากลับไปที่บ้านเขาตรงซอย เอ่อซอย รามคำแหงหน้าละแถวรามคำแหงทางโซนเอ่อแถวนู้นน่ะ ซึ่งจะมีโบสถ์มอร์มอนอยู่บ้านเขาอยู่ใกล้โบสถ์มอร์มอน แต่ตอนที่ก่อนขึ้นรถน่ะที่ผมจะช่วยเขาเนี่ย ผมคุยกัน ถามว่า เขาเป็น เอ่อเขาเป็นคริสเตียนหรือเปล่า เขาบอกเขาเป็นคริสเตียน ตอนนี้ผมจะช่วยนะผมก็บอกผมเป็นคริสเตียนเหมือนกันผมรู้สึกขนลุกเลยนะ ขนลุกแบบตั้งชูชันที่แขนผมนะ แล้วผมถามว่า เขามาจากคริสตจักรไหน พอรู้สึกอัศจรรย์ไหมเขาบอกมาจากคริสตจักรมอร์มอน ขนที่ตั้งชูชันของผมแล้วผมสัมผัสในฝ่ายเนื้อหนังฝ่ายจิตวิญญาณ มันเหมือนกับมันตอนมันตั้งอย่างเงี้ยมันเหี่ยวลงมาอย่างเงี้ยนะ เพราะอะไรมาเพราะว่าผมรู้ว่าผมถูกสั่งสอนมาและผมรับไว้ด้วยความเชื่อด้วยความถ่อมใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากคริสตจักรกระแสหลักที่บอกว่าคริสตจักรมอร์มอนเนี่ยสอนผิดและสอนผิดยังไง ซึ่งเราศึกษากันเป็นตั้งๆเป็นตึงๆว่ามอร์มอนสอนผิดยังไง เราเคยดูหนังของเขาเราเคยวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์วิจัยว่าเขาสอนผิดตรงไหน <coughs> อ่ะเห็นไหม ขนาดขนผมที่ลุกๆอย่างเงี้ย ใช่ไหม พอได้ยินคำว่าพวกฉันน่ะเป็นมอร์มอนนะ จากที่บอกโอ้มาจากคริสตจักรความหวังอย่างเงี้ยห่อเหี่ยวลงมานะ แล้วผมจะบอกให้ไอ้ผู้หญิงกับครอบครัวนี้ที่ ไปอยู่คริสตจักรมอร์มอนเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังว่า เดิมทีเนี่ยเขารับอยู่ที่รับใช้อยู่ที่คริสตจักรความหวัง กรุงเทพ <coughs> และรับใช้ใกล้ชิด อาจารย์ พี เอ็น เลย ใกล้ชิดอาจารย์พิษณุนาถเลยนะเป็นเหรัญญิก ดูแลเรื่องการเงินการทองและรู้เรื่องภายในหมด แต่เขาว่าวันหนึ่งเขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเขาเขาเลยแสวงหาความจริงแล้วเขาไปเจอกับพวกมอร์มอน ซึ่งสอน หนังสือไข่มุกแล้วก็สอนพระคัมภีร์มอร์มอนเขาบอกนั่นแหละใช่ของเขาผมก็ฟังเขาไว้นะ และไอ้เรื่องหนังสือหนังสือไข่มุกอะไรของเขาเนี่ยผมรู้มานานแล้ว นะ มันคล้ายหนังสือหอสังเกตการของกลุ่มพยานพยะโฮวา และเขาพยายามชักชวนสอนผมนะให้ไปอยู่นิกายของเขาโดยพยายาม ผมพูดแบบหนักๆเลยพยายามยัดเยียดหนังสือไข่มุกให้ผม หรือว่าโทรมาตามโทรมาพูดคุย โอเคผมก็ช่วยไปด้วยฐานะสิทธิมนุษยชน หรือว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แต่ชีวิตจิตวิญญาณของผมตอนนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วผมก็โอเคไม่เป็นไร แต่ตอนนี้มีหลายๆคนหลงไปอยู่คริสตจักรมอร์มอนเยอะแยะ ถึงคุณจะรับไฟมาแค่ไหนที่คุณคุยฟุ้งว่าโอ้ฉันเข้มแข็งฉันนั่นฉันนี่ฉันดี แต่คุณสุดท้ายคุณก็ไปอยู่กับพวกนีไฟอย่างที่ผมได้วิพากษ์วิจารณ์ไว้เมื่อวันก่อน จำได้ไหมบนโพสต์ผมคุณไม่ไล่โพสต์ดูได้ไลฟ์ดูไลฟ์ผมดูสิ่งที่ผมพูดนะ ว่าผมพูดเรื่องจริงหรือเปล่า ว่าเดี๋ยวคอยดูนะ พวกนี้เดี๋ยวมันก็ไปอยู่กับกลุ่มนีไฟกลุ่มนีไฟก็คือชาวนีไฟหรือชาวนอร์มอนนั่นเองที่กลับใจมาเชื่อเป็นชาวมอร์มอนมันก็มีประวัติศาสตร์เป็นมาความเชื่อของพวกเขา ประเด็นที่น่าตลกเลยสำหรับผมจะไม่พูดเยอะ ประเด็นที่น่าตลกอ่ะก่อนพูดไปพูดตัวเองนะประเด็นที่น่าซีเรียสก่อน ไอตอนที่ดินที่ดินตรงอโศกนะที่ชาวมอร์มอนเขาจะมาขอ ขอสร้าง อัศวะพระวิหารอะไรของเขาน่ะ ก็คือ คิดเอ่ออาคารโบสถ์อันสวยงามอันใหญ่มีพวกคริสเตียนไปถือป้ายโต้แย้งต่อต้านแล้วก็ไป แบบ เต้นแรงเต้นกาโดดโลดเต้นครับผมก็เข้าใจนะว่าเราเออเราทำส่วนของเรา ว่าต่อต้านไม่ให้ตั้งไอ้พระวิหารเนี้ย ที่ตรงแยกอโศกแต่ตอนเนี้ยไอ้พระวิหารนั้นสำเร็จลงแล้ว โดยแป๊บเดียว นะเร็วกว่าพระวิหารหลังที่สามของ อิสราเอลอีกอันเนี้ยน่าต่อต้านยิ่งกว่าพระวิหารหลังนี้ นะ มันก็เป็นพระวิหารหลังที่สามของเขาแหละ แล้วมันยิ่งใหญ่อลังการสวยงามมากสวยสดงดงามแล้วมันอยู่ที่แยกอโศกอ่ะคุณก็เห็นสูงสูงใหญ่ๆนะ นะ ราคาเป็นหมื่นล้าน นะครับ แล้วเขาได้เงินสนับสนุนมาจากพวกมอร์มอนอเมริกันแล้วก็ชาวมอร์มอนทั่วโลก โอเคผมพูดแบ่งปันความรู้นะ จะถือว่าผมต่อต้านถือว่าผมโจมตีก็ไม่ผิด อ่า จะถือว่าผมนินทาก็ได้นะแต่จริงไม่ได้นินทาจริงๆแบ่งปันความรู้ว่าเฮ้ยคุณสอนผิดอย่างไรเข้าใจผิดอย่างไร สอนผิดอะไรเนี้ยเดเบตกันดีเบตเขาบอกว่า มันมีประเด็นผมไม่พูดถึงสองประเด็นพอจริงๆมันมีเยอะไอ้ไอ้ลัทธิเนี้ย ประเด็นที่หนึ่งที่น่าขำที่สุด ซึ่งผมมองข้ามไปเมื่อหลายปีก่อน ที่เขาเชื่อต่างจากคริสเตียนเราๆหรือคริสเตียนกระแสหลักแม้แต่เชื่อผิดไปต่างจากคาทอลิกประเด็นนี้ประเด็นนี้ เขาเชื่อว่าพระบิดาหรือพระเยโฮวาหรือพระยาเวเนี่ย หรือที่ชาวมุสลิมเรียกว่าอัลเลาะห์เนี่ย มาสมสู่มามีเพศสัมพันธ์กับนางมารี แล้วจึงเกิดเป็นพระเยซูคริสต์เฮ้ยมันน่าตลกมากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วนะ ในหลักความเชื่อของคริสเตียนกระแสหลักหรือคาทอลิกเนี่ย จะเชื่อว่า จะเชื่อว่า พระเยซูเกิดอย่างอัศจรรย์จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์หรือพระบิดาก็ดีไม่ได้มามีเพศสัมพันธ์กับนางมารีมันเกิดขึ้นโดยเหนือธรรมชาติจากหญิงพรหมจารี แต่ชาวมอร์มอนไม่เชื่อแบบนั้นชาวมอร์มอนเชื่อว่าพระบิดาเนี่ย แปลงกายลงมามีเนื้อหนังแล้วมันมีเพศสัมพันธ์สมสู่ ร่วมสังวาสกับ นางมารีแล้วเกิดมาเป็นพระเยซูวันนี้มัน มันมันตีความผิดเข้าใจผิดไปจากคริสเตียน อย่างรุนแรง นะแต่ไม่ใช่ว่าชาวมอร์มอนเนี่ยเขาไม่เชื่อเรื่องการอัศจรรย์นะในหลายๆตอนก็มีเขียนกับเรื่องการอัศจรรย์ เรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็ในโบสถ์เขาเนี่ย ก็มีการวางมือรักษาโรคเหมือนกันมีการอธิษฐานเผื่อ มีการเจิมมีการอะไรนะคล้ายๆกันหมด แต่เขาจะหลอกล่อพวกหัวอ่อนเนี่ยเข้าไป นะ ที่ไม่มีความเชื่อเข้มแข็งหรือกลัวผีหรืออะไรก็ดี นะ ประมาณนี้ประมาณนี้และอีกประเด็นหนึ่งที่มีเรื่องมีราวกันใหญ่โต สำหรับจุดจบของโจเซฟสมิธ และพี่ชายเพราะว่ามีผลประโยชน์เยอะแยะมากมายมีสาวกเข้ามาใน ในกลุ่มของเขาเนี่ย โจเซฟสมิธทำผิดที่รุนแรงอย่างหนึ่งก็คือว่าเขามีเมียน้อยเยอะมาก ไม่ธรรมดาเลยนะ ไม่ต่ำกว่าสิบยี่สิบคนเนี่ยแหละสามสิบคนจำไม่ผิด แต่มันมีประเด็น เอ่ออะไรเชิงชู้อ่าเขาเรียกว่าเข้าชู้สู่ชายแบบเชิงชู้อ่ะแต่โจเซฟสมิธจะเน้นผู้หญิง แล้วก็มีการฟ้องร้องกันในอเมริกาหรือยังไงจำไม่ได้ ส่วนพวกคริสเตียนสายแสหลักหรือคนที่ คนที่เอ่อลูกเมียโดนทำร้ายก็ไม่พอใจขึ้นมา เขาเนี่ยถูกขังไว้ในคุก แต่เขาพยายามแหกคุกหรือไงไม่รู้เนี่ย ก็มีพวก ที่ไม่พอใจหรือว่าไม่เชิงว่าเสียผลประโยชน์นะแต่ผมเชื่อว่า เป็นคบชู้สู่เชิงชู้มากกว่า เพราะว่าทั้งตัวพี่ชายของโจเซฟสมิธแท้ๆเนี่ย และทางโจเซฟสมิธเองเนี่ย มีพฤติกรรม มีพฤติกรรมผิดทางเพศจากพระคัมภีร์อย่างรุนแรงคือมีเมียเยอะ และมีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเยอะ แล้ว ตัวที่ผมอ่านอ่านอ่านไปสืบค้นประวัติศาสตร์หรือข้อมูลมาเนี่ย ก็คือว่าทั้งโจเซฟและโซแล้วก็ พี่ชายแท้ๆของเขาเนี่ยถูกยิงทิ้ง ลุมยิงหรือว่าจะยิง ด้วยปืนลูกโม่เนี่ยแหละนะ นะอาจจะใช้สมิธแอเวสันนั่นแหละ ก็คือในใน ในคุกหรือพยายามแหกคุกออกมานะไอ้พวกที่ต่อต้านอยู่เนี่ยก็เลยดักรออยู่ข้างล่างไง แล้วก็ยิงแต่ประเด็นหลักๆเลยนะ คุณจะเห็นกฎหมายไทยกฎหมายไทยข้อหนึ่งว่า อันนี้ไม่ได้ไปสนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะถ้าเกิดคุณเห็นหรือว่าคุณ คุณเห็นไอ้ไอ้อะไรวะเมียคุณน่ะกำลังร่วมเพศอยู่กับ ใครวะ กับชู้อ่ะคุณสามารถยิงมันตายคาเตียงได้เลยนั่นมันจะมีกฎหมายข้อนั้นเหมือนเป็นข้อยกเว้นของไทยแต่ผมจำไม่ผิดหรอก แล้วก็ที่อเมริกาคุณก็รู้อยู่มันค่อนข้างเสรีนั่นแหละมันเกิดประเด็นนั้นขึ้นมา ประมาณนั้น โจเซฟสมิธและพี่ชายก็เลยถูก ยิงตายตอนแหกคุกหรือตอนหน้าคุก ประเด็นหลักๆเลยผมรู้สึกมั่นใจว่าเกิดมาจากที่ว่า เขา ไป ผิดประเวณีหรือ ไป เอา ลูกเมียคนอื่นมาเป็นเมียตัวเองนี่แหละประเด็นเลย ในจุดจบของเขา นะก็ระวังเพราะว่าบาปทางเพศมันเป็นเรื่องที่รุนแรงแล้วก็บาปที่ เอ่อบาปเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองการล่อลวงการหลอกให้สมาชิกถวายเยอะ นะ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  จริงๆในที่ผมได้ยินมานะ ในมอร์มอนของเขาเองเนี่ยนิกายของเขาพยายามปรับปรุงเรื่องนี้แต่ยังปรับปรุงไม่ได้เพราะยังมี บางมีบางฝ่ายก็ยังยึดวิถีชีวิตของโยเซฟสมิธอยู่และอาจจะส่วนมากด้วยที่ว่ามีเมียได้หลายๆคน แล้วก็อะไรอย่างเนี้ย ทำอะไรเผาๆก็ไม่ผิด แล้วก็มีพวกที่พยายามปฏิรูปก็ยังไม่สำเร็จก็เลยก็จริงๆภายในของมอร์มอนยังมีเรื่องวุ่นวายอยู่เหมือนกัน นะครับอย่าลืมประเด็นหลักๆของผมก็คือ ที่ผมบอกว่ามอร์มอนสอนผิดอย่างไรนะ เรื่องที่อัศจรรย์เขาควรจะเชื่อไม่เชื่อ เรื่องโยเซฟนางมารีเนี่ยที่ผมบอกเขาบอกว่าพระบิดามาสมสู่มาร่วมเพศกับนางมารีแล้วเป็นพระเยซูขึ้นมาและอีกเรื่องหนึ่งก็เชิง รักชู้สู่ชายเนี่ยผมบอกแล้วจุดจบก็ไม่ดี นะขอพระเจ้าปกป้องผมและครอบครัวปกป้องพี่น้องพระคริสต์ปกป้องพี่น้องที่ เอ่อยังไม่เข้าใจเรื่องนี้นะ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตผมและผมพยายามปกป้องตัวเองปกป้องพี่น้องรอบข้าง ปกป้องลูกเมียผม นะ จะพูดว่าอันตรายก็ตัดสินว่าอันตรายตรงนี้เลยกันพระเจ้าอวยพรครับ อ่าสวัสดีครับเมื่อกี้ผมกล่าวถึง สวัสดีครับเมื่อกี้ผมกล่าวถึงเรื่อง เอ่อวิพากษ์วิจารณ์เรื่องมอร์มอนสอนผิดยังไงใช่ไหมครับ นะพอดีมันไม่สุดแล้วก็รู้สึกพระเจ้าทรงดลใจแล้วก็กับความรู้ผมได้เรียนรู้มา ถ้าเกิดเขาไปอยู่ในรัฐรัฐใดเนี่ยแล้วเขาทำในสิ่งที่ ดีถูกต้องตามกฎหมายมันก็ดี มันก็ยิ่งดีนะแล้วมันเผลอๆดีกว่าคนที่อ้างว่าตัวเองสอนถูกอีกเยอะแยะเลย ผมวิพากษ์วิจารณ์เยอะมันเหมือนนินทาแต่นี้ผมพูดถึงเรื่องดีบ้างแล้วกัน ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนพูดถึงเรื่องดีของคนอื่นไม่เป็น แต่บางทีผมไปเจอคนที่พูดไม่เรื่องไม่ดีกับผมแล้วผมไม่แอบรู้บางทีมันอึดอัดใจเนาะ อ่าโอเคไม่เป็นไรอธิษฐานเผื่อกัน no problem อยู่แล้ว I see you I see you no problem ไม่มีปัญหา ก็จะพูดถึงเรื่องดีๆนะ เมื่อกี้ได้ศึกษาข้อมูลมา คือ พวกชาวมอร์มอนเนี่ยหรือคริสตจักรลัทธินี้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามประเด็นนี้ เราเห็นพระวิหารที่อโศกไหมครับ ผมเข้าไปสำรวจเพิ่มเติมเมื่อกี้ นะมีการเปิดหน้าดินที่ดินอย่างดีเลยทำ มีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็ เอ่ออาคารพระวิหารเนี่ย ถ้าพูดถึงว่าหมื่นล้านผมว่าไม่ได้นะ ประเมินค่าน่าจะอาจจะหลายหมื่นล้านถึงแสนล้านเลยล่ะ เพราะว่าไอ้พระวิหารหลังใหญ่ที่อโศกเนี่ยที่คุณเห็นเขาทำนะ แล้วเขาผมเห็นไปที่ต่างจังหวัดนะเขาทำเหมือนกันเปียบเลยแต่หลังเล็กกว่าเช่นนั้นแล้วไอ้พื้นพื้นที่เคยอยู่ลงพระโขนง รามคำแหงตรงอะไรนะหมู่บ้านเพอร์เฟกต์แล้วตรงที่ต่างๆที่ผมเคยเข้าไปสำรวจมาดูนะมันจะเป็นอาคารเรียบๆง่ายๆพื้นๆใช่ไหม อีกหน่อยถ้าเกิดเขาทุบอาคารหลังเก่า ก็จะเป็นอาคารแหลมๆเหมือนพระวิหารในกรุงเทพก็เป็นได้แต่ว่าเขามีทั่วโลก แล้วก็เอออาจจะ ทำตามความเหมาะสมในวัฒนธรรมหรือนิมิตที่พระเจ้าให้แบบไม่ใช่นิมิตที่พระเจ้าผมหาเดี๋ยวกล่าวหาว่าผมไปเข้าข้างมากเขามากเกินไปหรือนิมิตที่เขานึกฝันหรือจินตนาการขึ้นมาได้ ซึ่งก็ไม่ยอมใช่อาคารโบสถ์โบสถ์เทาๆดำๆอะไรอย่างนั้นเป็นหินสีน้ำตาลเนี่ยมีมีบรรยากาศอิสราเอลหน่อยๆนะมีบรรยากาศอิสราเอลยุโรปก็โอเคนะมันก็เป็น วัฒนธรรมแล้วก็ศิลปะของพวกเขา อ่ะมาพูดเรื่องประเด็นถึงเรื่อง ข้อดีที่ผมเคยอันนี้รู้มานานแล้วตั้งแต่เรียนในพิธีธรรมกรุงเทพและศึกษาด้วยตัวเองก็คือชาวมอร์มอนเนี่ย นะในพระคริสตธรรมกรุงเทพก็สอนนะ เรื่องศาสนาศาสตร์เรื่องนี้ชาวมอร์มอนเนี่ยโดนข่มเหง รุนแรงมากนะหลังจากโดนโจเซฟสมิธโดน โดนยิงตายด้วย ปืนหลายๆขนาดแล้วก็ เอ่อ อาจจะมีปืนลูกโม่สมิธนะเพราะว่าลูกโม่สมิธก็มาทันสมัยนั้นกับสมัยโยเซฟสมิธกับบรรดาพวกรุ่นแรก คือจะบอกว่าอย่างนี้มันมีเรื่องดีเกิดขึ้นในอเมริกา นะ พวกเราก็ขอให้พระเจ้าใช้เราเหมือนกัน คือพวกมอร์มอนเนี่ยโดนข่มเหงรุนแรงมากผมจำไม่ได้ว่าจากรัฐไหนนะโดนตามเข่นตามฆ่าโดนทุบตีทำร้าย เพราะด้วยความที่เขาเนี่ยเคร่งครัด ในศาสนาจักรของเขา นะพยายามรักษาศีลธรรมแล้วก็บางทีก็โดนใส่ร้ายป้ายสีแบบอืมเกินหน้าเกินตาหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาจึงอพยพถูกขับไล่ล่ะ จึงอพยพลี้ภัยไปอยู่ในรัฐยูทาห์ รัฐยูทาห์ซึ่งเป็นทะเลทรายและมีหุบเขาเหมือนกับบรรยากาศของรัฐโคโลราโด หรืออะไรอาเวเลวันดาอะไรนะตรงนั้นอ่ะนะเราจะเห็นบรรยากาศมันเป็นแห้งแล้งเป็นหุบเขา แทบไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่นะ นั่นแหละเขาเขาหนีไปอย่างนั้นเลยนะ แล้วทุกวันเนี้ยไอ้รัฐนั้นเนี่ยรัฐยูทาห์นะพูดถึงรัฐยูทาห์หรือรัฐรวงผึ้งเราจะดูข้อมูลในวิกิพีเดีย กลับกลาย เป็นรัฐที่มีชาวมอร์มอนอยู่เกินครึ่งรัฐ มีสมาชิกนะที่อยู่ในศาสนาจักรนี้เลยแล้วก็ตามประวัติศาสตร์ชาติอเมริกาเลยเพียงไม่ไม่ถึงสองร้อยปีเนี่ย ชาวมอร์มอนเนี่ยแหละไปสร้างเมืองที่นั่นแล้วก็กลายเป็นเมืองใหญ่เจริญรุ่งเรืองและมีอิทธิพลต่ออเมริกาไปแล้ว รัฐนั้นใหญ่มาก นะใหญ่กว่าใหญ่พื้นที่ใหญ่แล้วก็เออพูดว่าไง เอ่อพวกมอร์มอนเนี่ย เยอะเยอะมากจนเขาเรียกกันเลยว่า รัฐมอร์มอนถ้าพูดถึงรัฐมอร์มอนก็คือรัฐยูทาห์ ในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นรัฐที่ใหญ่และมีอิทธิพลมาก รัฐหนึ่ง นะครับและเป็นรัฐที่เจริญรุ่งเรืองเร็วมากจนชาวอเมริกันทุกรัฐยกย่องว่าเอ้ยพวกเขาทำได้ แล้วเขาก็เริ่มไม่มีปัญหากับรัฐบาลกลาง เริ่มไม่มีปัญหานะก็เลยปรับความเข้าใจกันแล้วก็ฟื้นฟูความสัมพันธ์แล้วสิ่งก็เกิดผลดี นะอันนี้แหละเป็นข้อดีนะจำจำสิ่งที่ผมพูดไว้เลยเพราะตอนนี้ในโรงเรียนพระคริสตธรรมกรุงเทพมีสอน ก็คือว่าเราจะเห็นว่าเขาโดนข่มเหงรังแก รุนแรงบางทีมันก็เกินเหตุเกินเกินเกินกว่าเหตุนั่นแหละ นะเขาหนีไปอยู่ในทะเลทรายแล้วเขากลับพลิกฟื้นทะเลทราย ให้กลายเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดเร็วที่สุดแห่งหนึ่งในโลก แล้วก็เศรษฐกิจดีที่สุดจนเขามีเม็ดเงินมหาศาลที่จะไปทำ กิจกรรมทางการเมือง กิจกรรมทางการทหาร กิจกรรมทางอะไรนะ ทางคริสตศาสนา ในความเชื่อของเขาและตอนนี้ผมได้ยินข่าว จากข้อมูลวิกิพีเดียมาว่า เขากำลังปฏิรูปพวกเขาเองให้อยู่ในศีลธรรมที่ดีงามและถูกต้อง และพยายามตีความพระคัมภีร์ให้ดี นี่เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นจริงนะ จะว่าแปลกก็ว่าแปลกจะว่าไม่แปลกก็ไม่แปลกจะว่าเป็นการอัศจรรย์ก็ ก็อัศจรรย์ นะก็ขอบคุณพระเจ้าแต่ทั้งหลายทั้งมวลมันเป็นอิทธิพล อิทธิพลนะผมไม่ใช้คำว่าเคลม เป็นอิทธิพลที่มาจากพระคัมภีร์ไบเบิล พระคริสตธรรมคัมภีร์ นะอันนี้เป็นส่วนดีของเขาแต่ยังไงผมเคลมเคลมไปที่พระคัมภีร์ไบเบิลแล้วกันไม่เคลมมอร์มอนไม่เคลมพระคัมภีร์มอร์มอน ผมเนี่ยได้ไปศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาว่าทำไมเขาถึงทำพระคัมภีร์มอร์มอน เขาเอาแผ่นทองคำมาตีความแนวใช้อูริมทูริม อะไร เขย่าแล้วแปลตัวอักษรมาในเวลาแป๊บเดียวอันนั้นผมจะไม่พูดถึงแต่ผมรู้หมดแล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ อ่าอ่าพูดพูดตามหลักศาสนาศาสตร์เปรียบเทียบดีกว่าสั้นๆพอ มันมีเรื่องราวเป็นไปมันมาแล้วก็เขาสรุปว่ามีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาบอกเขา คล้ายๆเหมือนกับมีทูตสวรรค์ไปบอกพระมหมัด คือแคเบียนใช่ไหมให้ให้ให้พูดโองการหรือเขียนบ้านเพียกมาและไปอัลกุรอานและตามตำนานของเขาก็บอกว่ามีทูตสวรรค์องค์หนึ่งเนี่ยมาบอกเขาว่า นะไปสืบเชื้อสายมาก่อนมันก็สืบเชื้อสายมีเรื่องมีราวแต่ผมจะตัดบทเอาสั้นๆมีทูตสวรรค์มาให้นิมิตเขาไปเจอแผ่นทองคำฝังแผ่นทองคำไว้ตรงนั้นตรงนี้ปุ๊บเอาขึ้นมาประมาณนี้และเอามาตีตัวอักษรโบราณนั่น หรืออักษรมั่วๆอะไรก็แล้วแต่นะเนี่ยกลายเป็นพระคัมภีร์มอร์มอนขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราว เป็นเหมือนประพันธ์ขึ้นมาใหม่เหมือน เหมือนว่าอิงประวัติศาสตร์หน่อยเดียวแล้วกัน แต่อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้เข้าใจหนึ่งว่ามันมาจากอิทธิพลของไบเบิล และขอให้เขากลับมายึดมั่นในไบเบิลและศีลธรรมดีงาม พระเจ้าอวยพรครับอย่าลืมเรื่องรัฐยูทาห์หรือรัฐมอร์มอนที่ผมได้พูดถึงซึ่งมีอิทธิพลทางการทหาร ทางการเอ่อ อะไรนะ ทางการเมือง แล้วก็ทางการศาสนาไปทั่วโลกแล้วแล้วอีกประเด็นหนึ่ง เรื่องอาวุธสงครามเพราะว่าพวกมอร์มอนก็ต้องมีสิทธิ์มีส่วนเมื่ออยู่ในรัฐสภาในเอ่อคอนเกรสนะก็ต้องมี เกี่ยวกับเรื่องรู้เรื่องขีปนาวุธอาวุธนิวเคลียร์ที่จะต่อสู้กับศัตรู สงครามนะครับพระเจ้าอวยพรครับแค่นี้แหละ